เออ เกมนี้ชื่อว่า The Grounding นะครับผม เป็นเกมแนว Horror อีกแล้ว เรื่องมันก็มีอยู่ว่าเราต้องไปหาสูบบุหรี่ทั้งหกมวนให้ได้นะครับ แล้วก็อย่าให้คุณแม่เนี่ยเจอเราได้นะครับ ถ้าถ้าหันหลังให้คุณแม่นี่คุณแม่จะไล่กวดเราทันทีครับ ฉะนั้นเราต้อง เราต้องห้ามหันหลังให้เธอนะครับ เราต้องมองเธออยู่ตลอดเวลา เอ้า เปิดอะไรไม่ได้สักอย่าง What อะไร กด กด control ไม่นั่ง spacebar ไม่กระโดด โอ้ย ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง ชี้แค่โอลิมมูฟ เอ้า กูอ่านไม่ทัน ชิบหายละ อะไรอ่ะ มีฐานไปเก็บสูบได้ครับ อ๋อ ผมได้ยินอะไรแปลกๆอ่ะ ใช่ไหม คิดเหมือนกันไหม ในห้อง ไม่มี โอเค ไปไป โอ้ย บรรยากาศแม่ ไฟแช็กเก็บไม่ได้ครับ อู้โอ้ย โอ้ย แม่งเอ้ย จ้า โอ้ย เข้าไปใกล้ๆก็ไม่ได้ เอาไงดีวะครับ ว่าครับอะไรหรอ โอ้ย แล้วมันไปขวางประตูแล้ว เราจะไปยังไงเนี่ย คือยังไง หันหลังให้นี่แบบ หมอบ นี่ มีตะแคง จิ๊ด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 อ่า มาไหม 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 ถ้าสมมติว่า เน่ กูจะไปยังไงล่ะเนี่ย เฮ้ย ไปได้ใช่ไหม ไปได้แหละโถเอ้ย อย่านะ กูหันหลังนี่มึงหันมาแน่เลย อย่านะ อย่านะ โอ้ย กูจะโดนไหมเนี่ย เอ้ย ไปทางไหนเนี่ย ทำไมห้องมัน เฮ้ย เฮ้ย